สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ มีหลายๆคนคอมเมนต์มาเป็นจำนวน2คอมเมนต์ถ้วน บอกว่าผักบุ้งพาไปหาหน่อไม้หน่อยสิ ได้เลยวันนี้จัดไปตามคำขอนะคะ ก่อนอื่นขอออกตัวแรงก่อนนะคะ ว่าเกิดมาชาตินี้ไม่เคยขุดหาหน่อไม้ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ขอส่งตัวแทนหน้าชั้นค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดหาหน่อไม้ ตัวแทนจากภาคอีสานน้องน้ำมนต์ค่ะ ตอนนั้นที่เราไปถ่ายเนี่ยนางท้องอ่อนๆอยู่ ตอนนั้นเป็นคลิปว่าคนไทยทำงานอะไรในฝรั่งเศส ซึ่งนางคลอดลูกแล้ว นางก็จะเอาลูกเนี่ยใส่รถเข็นไปด้วย <laughs> นี่ ดาบก็ไกวเปลก็แกว่งนะคะ ไปกันค่ะกับตัวแม่ตัวไกวเปลตัวให้นมบุตร กฎกติกาในการหาหน่อไม้หรือไม่ใช่แค่หาหน่อไม้เท่านั้นนะคะ หาของป่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเห็ดหอยนางรมเบอร์รี่ในต่างประเทศเนี่ยแต่ละเขตแต่ละแดนแต่ละประเทศเนี่ยมีกฎเกณฑ์แตกต่างกัน เขาก็จะเขียนประมาณว่าป่านี้ให้เก็บได้ครอบครัวละไม่เกินกี่กิโล เพราะว่าหลายๆประเทศนะเขาก็อยากจะให้คนที่เข้ามาเก็บทรัพยากรในป่าเนี่ยคือเอาไว้กินเอาไว้บริโภคไม่ได้เอาไว้ขาย หลักการเดียวกันกับครอบครอง5เม็ดอะมีไว้เพื่อเสพไม่ได้มีไว้เพื่อขาย ดังนั้นนะคะ ขอวิงวอนขอความร่วมมือพี่น้องทั้งหลาย เหลือให้หนูบ้าง อย่าถอนอย่าถกไปหมด เหลือให้หนูบ้างหนูที่หนูไปยังไม่เห็นมีอะไรให้หนูเก็บกินเลย แต่งตัวของน้องผักบุ้งในวันนี้นะคะ ก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็บูทยางพันโรงค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยยายตัวไกวเปตัวให้นมบุตรเนี่ยจะพาเราไปอยู่ที่ดงไหนไปขุดหาหน่อไม้ที่ป่าไหนดงไหน ซึ่งเสื้อยืดในวันนี้นั้นอ่ะแฮ่ ชึบเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายคอตตอน 100% ค่ะใส่สบาย เสื้อลายสายรุ้งนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มิถุนายนเป็นเดือนของ Pride Month ออกเสียงยาก Pride Month Month ดังนั้นนะคะ เสื้อตัวนี้ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ร้านไว้ให้เลย ร้านนี้ขายเสื้อยืดหลายแบบมาจะเป็นหมื่นตัวแล้วนะคะ ไว้ใจได้ค่ะ ไม่ได้มีแค่สีดำนะคะ มีด้วยกันถึง 6 สี ขาว เขียว ฟ้า คราม ครีม แล้วก็มีหลายไซส์ตั้งแต่ XS จนไปถึง 4XL ตัวที่เราใส่อยู่นะคะ เป็นไซส์ M ตัวนี้เราใส่บ่อยนะ ซักแล้วก็เอาเข้าเครื่องอบด้วย อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ไม่ย้อยไม่ย้วยค่ะ อุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้ในการหาหน่อไม้ในวันนี้ นี่คือรถเข็นสมรรถนะระบบขับเคลื่อนแบบ2ล้อ ควบคุมความแรงด้วยระบบด้ามจับ ออกแบบกระเป๋าหน้าได้แรงบันดาลใจมาจากจิงโจ้ที่ออสเตรเลีย สามารถบรรทุกของได้หลายสิบกิโล
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อุปกรณ์ที่จะเอาไปวันนี้นะคะพลั่วใช่ไหมเรียกถูกหรือเปล่า จริงๆแล้วควรจะต้องเป็นเสียม บ้านเรามีเท่านี้ แต่น้องน้ำมนต์บอกว่าเขามีเสียม แต่เราก็อ่ะเอาไปเผื่อไว้ก่อนเนาะต่อไปคือมีดจ้า จะพกมีดขึ้นรถโดยสารน่ากลัวมากผู้หญิงคนนี้ นี่เอามีดใส่ถุงไอ้นี่ มองเผินๆนึกว่า chicken wrap แต่ข้างในแล้วเป็นมีด น้ำดื่มค่ะ ขวดกระปุกกระปิก พร้อมแล้วก่อนไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีช่องผักบุ้งที่ช่วยกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มรูปหัวใจข้างล่างนี้นะคะทำให้ผักบุ้งนั้นได้มีเงินซื้อตั๋วรถเมล์เอ่ยแล้วก็เดี๋ยววันนี้พอเราหาหน่อไม้เสร็จเราก็จะไปต้มกินกันแล้วก็จะซื้อพวกวัตถุดิบผักเนื้อสัตว์มาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณคุณรันจัง ขอขอบคุณคุณจตุพล08ขอขอบคุณคุณเท็ดดี้แอมยูสขอขอบคุณคุณเมสงโชกุลและท่านสุดท้ายนะคะเมตตาผักบุ้งโดยเรื่อยมาค่ะขอขอบคุณคุณมงสมนมานค่ะเตรียมตัวออกเดินทางได้ไป
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
เธอมันก็แค่ดอกไม้ริมทาง <laughs> ถึงสีจะสวยดีแต่ก็ไม่มีใครเอาใส่จะกันดอกเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
สวัสดีค่ะ แนะนำตัว เสียงดังหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ชื่อชมัยพรนะคะ พรุ่งนี้ชื่ออะไรไม่รู้
ชมัยพรแปลว่าหญิงผู้มีความสามารถขุดหน่อไม้
อากาศดี วันนี้เราจะมาหาหน่อไม้กัน มันก็กำลังจะหมดแล้วล่ะหน่อไม้ แต่ถ้ามันมีก็ถือว่าโชคดี
คุณเชื่อไหมนี่คือถนนแล้วน้องน้ำมนต์บอกว่าพี่เก็บหน่อไม้กันเราก็แบบไหนวะเขาบอกว่านี่ไงนี่ไงข้างทางนี่ริมอันนี้เลยอุปกรณ์เราวันนี้นะคะนี่อควาแมน
หาขุดหน่อไม้ข้างทางรถไฟ
ให้นางเข้าไปเพราะนางเพรียว
หน่วยกล้าตายนะคะ
เราจะได้ดูภาพกีฬามันๆหรือเปล่า
หน่วยกล้าตาย เขาจะแจ้งตำรวจไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูแจ้งให้ <laughs> นั่นนั่นนั่น ปึ้ง ปึ้ง เออ มาส่งให้เจ๊ปึ้งนี่ไง
แหนงด้วยใครชอบกินแหนง
แหนม
แหนงแหนงแหนงหน่อไม้ไม่ใช่แหนมค่ะ
อันนี้เหรอเรียกว่าแหนง
ใช่แหนงมันจะเล็กๆยื่นออกมาแบบเนี้ยแหนง เห็นไหมแหนงแต่มันเล็กเกินอันเนี้ย
อ๋อแหนงคือเล็กกว่าหน่อโอเคเข้าใจหักปึ้ง ปึ้งโยนมาลูก
หอยทากฝรั่งเศสเหรอ เออมีตัวเดียวสงสารมันไม่กินหรอก
เอาปกติเธอเก็บหอยทากกินด้วยเหรอ
ต้องแบบว่า
<laughs> ฮึบ เออ เอาแล้วดูหนังนี่ ปาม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 
และนี่คือหน่อไม้ทั้งหมดที่เก็บได้จากดงตรงนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะไปอีกที่หนึ่งใกล้ๆเดินไปนิดเดียวนะคะ อยากจะบอกว่าหน่อไม้พวกนี้ฝรั่งเขาไม่ค่อยกิน ไหน
เห็นอะไรไหมนี่คือต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ ที่เมืองไทยว้ายรถเข็น
ลูกไหลลูกไหล
ลืมล็อก
แม่ เราชิโบชิเบ รถลูกน้อยตกเปล รถไหลทะเลไปไกลๆ
เกือบแล้ว นี่ ลูกมะเดื่อฝรั่งนี่นะคะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ เอวาขับเองเลยเหรอลูก อยากจะบอกว่าหน่อไม้พวกนี้ฝรั่งเขาไม่ค่อยกิน ซึ่งปกติเวลาฝรั่งเขากินนะคะเขาก็จะซื้อแบบเป็นกระป๋องแบบดองที่หั่นแล้วสับแล้วเขาไม่ค่อยกินแบบเป็นหน่อแบบนี้นะคะ บางทีเขาก็หักทิ้งเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยพอมันโตเป็นหน่อแล้วมันก็แตกเป็นต้นขึ้นมา แล้วมันก็ขึ้นรกเป็นกอหน่อไม้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นสูงๆลำต้นเขามันไม่ได้ใหญ่เป็นป้องเหมือนบ้านเรานะ ที่จะไปทำเป็นข้าวหลามได้ค่ะ ป้องเท่านิ้วมือเองนะคะ รสชาติเนี่ยไม่ขมค่ะ ออกหวานเลยแหละ
เดินทางมาถึงดงที่2ขอตั้งชื่อดงนี้ว่าดงบัง เพราะว่าตั้งอยู่ใต้สะพานข้างๆแม่น้ำแอบอยู่ค่ะ
นี่นะคะ ก็มีคนยืนตกปลาอยู่นะคะ เอาแล้ว
มันยาวเห็นไหมมันยาว
เอาแล้ว
หักเลย นี่แหละอร่อย อันนี้ที่แล้วของเราเอง
เอาเหรอ ฝีมือเธอเหรอ มันจะมีเนี่ย มันเหมือนเป็นนุ่นเลยอ่ะ ดูดิ แล้วมันปลิวฝอยๆลอยตามอากาศอ่ะ ฉันที่ปกติไม่เป็นภูมิแพ้นะ ยังฮัดชิ่วไม่หยุดคิดดูเนี่ยนะคุณขามันแบบนุ่น <laughs> เหมือนนุ่นเลยนะ แล้วนุ่มๆเนี่ยมันจะปลิวตามอากาศ ถ่ายรูปก็ดูสวยหรอก แต่ในชีวิตจริงก็คือจามไม่ไหว
หนูจามจนหนูจะกลายเป็นขวานแล้วค่ะ
เจอแล้วนะคะ ตัวต้นเรื่อง
Then will you get bored of killing?
ดูสิ feel snow แล้ววะ feel หิมะ
ตอนนี้ตัวมัมกำลังจะพาเราไปที่ที่3นะคะ
น้ำใสไหลเย็นไม่เห็นตัวปลา นี่คือสระมรกต <laughs> ตรงนี้นะแล้วหันมาปุ๊บเป็นรางรถไฟค่ะ รางรถไฟฟ้า น้ำมนต์อย่ามีอะไรค่อยๆคุยกันอย่า เฮ้ยหลังนี้เหมือน feel บ้านยายบ้านย่าเราเลยอะ หนทางที่น้องน้ำมนต์พาพี่ผักบุ้งมาเก็บดอกไม้นะคะ สุสานที่นี่นะคะ ก็อยู่คลุกคลีกับผู้คนค่ะเนี่ยค่ะ อยู่ริมถนนแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ติดกับรถไฟฟ้าขี่เดินทางมาสะดวก
แทนที่จะ
ถ้าเราเป็นเมืองไทยเนาะแบบอุ้ยตายละอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงข้ามป่าช้าไม่มีใครกล้าซื้อ แต่นี่ก็คือใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่ที่ที่3อยู่ข้างกับอพาร์ตเมนต์เนี่ยข้างๆนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ
นี่นะ
หลังจากที่ได้เป็นเด็กฝึกงานเดินตามตูดแม่ลูกอ่อน ตอนนี้ดิฉันก็จะลงมือขุดหน่อไม้เองแล้วค่ะ ขออภัยหน่อยนะคะถ้าเกิดท่าทางมันพิลึกพิลั่น เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของน้องผักบุ้ง
เริ่มจากเกลี่ยดินออกมาก่อนใช่ไหมน้องน้ำมนต์
ใช่ค่ะ
เพื่อที่ว่าเราจะได้เลาะ
ขุด ขุดตรงเงาเงามันสัก2 เซนก็พอละ3 เซน เงาหวานจ้ะเงามันก็อ่อนนะ พี่เคยขุดจิโป่มไหม
คืออะไรก่อนจี้ป่ง
พี่เคยขุดกระปูไหม
กระปูคืออะไรก่อน
ไม่รู้จักกระปูค่ะ รู้จักแต่กระปู
เออได้แล้วสวยๆโอ้
ได้แล้วครับผม
เอาเลยค่ะ
อ่ะนะคะมา
เอาต่ำๆหน่อยพี่เอาต่ำๆหน่อยจ้า
เออ
พูดแบบนั้นจะได้กินไหม ไก
กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
หนอนหนึ่ง1 ชั่วโมง
ห่วย
อย่าไปขุดตรงยอดนะจ๊ะเอาต่ำๆ
เออ
ไม่ได้กินอะไรนะกินแต่เปลือกนะ
เออนะ
อ่าสวยจ้า มาหน่อต่อมาเลยค่ะนี่
นี่มีตรงนี้นะคะ
ปึ๊บ
อืม
โอ้ได้แล้วสวยจ้ะอืม่
เออ นี
มานี่เลยจ้ะนี่นี่ทางนี้ใช่อามุดค่ะมุด
อันไหนคะนี่เหรอ
ปึ๊บต่ำๆหน่อยนะคะ สักเข้าไปเลยพี่สักเข้าไปเลย เหยียบเข้าไปเลยจ้ะงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> โอเคสวยจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
คิดเมนูแล้วนะ
เมนูอะไรอะ
แกงอ่อม
มันหลุดแล้วมั้งข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างสิ <laughs> ข้างเดียว <laughs> เหนื่อยนะ เห็นพี่บอกมุงขุดแล้วเหนื่อยแทน
ดึงเอาได้ไหม
ได้เลยดึงเลยมันขุดแล้วนี่เออ
เออดึงง่ายกว่า อ่ะ
อ่ะเหยียบใช่
เหยียบเหรอ
ยังไม่เหยียบไม่หมายถึงอย่าเหยียบนะ
อ๋อ
คำว่าเหยียบอะ
ชะนีน้อยสองคนนี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะเห็นความโบ๊ะบ๊ะอะไรแบบนี้อีก
เอาหน่อนี้ค่ะแต่ต้องขุดต่ำๆนะไม่งั้นไม่ได้กินนะ
เหมือนจะสั้นแต่ยาวเนี่ย
เออถ้าขุดต่ำๆยาวเออ
อื
มาสวยๆเลยจ้าไหนโชว์กล้องว้าว
ม ปึ้ง
เห็นไหม
หน่อเล็ก
อืม
เท่านี้หล่อนก็ไม่ไว้ชีวิตเหรอ
ไม่มันกินได้อร่อยเหมือนกัน
อุ้ยนี่มันมีหน่อเล็กๆกำลังจะเกิดนะเนี่ยอันนี้เรายังไว้ชีวิตไว้นะคะ
ใช้ไว้ชีวิต <laughs> มันเล็กเกิน
เออเอาแต่อันนี้เดี๋ยว
เออสักเลยพี่ เออสักให้ขาด
เฮ้ย
เออสักเลยพี่ฮึบสักแรงๆพี่สักแรง
น้องน้ำมนต์ให้กำลังใจพี่ผักบุ้งแบบเหมือนกำลังเชียร์มวยเหมือนกำลังพากมวยเอาละครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงหลังจากที่มีคอมเมนต์เป็นจำนวน2คอมเมนต์ถ้วนนั้นบอกให้ผักบุ้งไปหาหน่อไม้ครับนี่เป็นครั้งแรกของเธอเรี่ยวแรงช่างอ่อนแอซะเหลือเกินสับศอกเข้าไปครับสับเข้าไป <laughs> หน่อเล็กแต่เหนียวมาก
ๆโอเคหมดละได้ละว้าว สวยค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt.
อืม
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat.
อานะจาเห็นอีกแล้วไหนขอหน่อยใกล้อุ้ยสวยข้างหลังค่ะกดเลยค่ะข้างหลังพี่อะ
ไหนวะ
เห็นไหม
นี่หรอ
ใช่
หล่อนตาดีเนาะ
สองหน่อนั่นน่ะ
ไหนสองหน่อ
เอาข้างๆกันไง
นี่หนึ่ง
อ่า
แล้วไหนที่สอง
เอามือกวาดๆไปสิ ชนเออ
อันนี้หรอ ตายแล้วน้ำมนต์ตาดีมาก
ก็หนูถึงอยู่กับแฟนหนูได้ไง หนูเป็นตาให้เขา
เป็นหูเป็นตา
อันนึงมันเล็กนะเอาต่ำๆหน่อยเอาต่ำๆอึ๊บ เออ สวยๆไหนโชว์หน่อยค่ะโอ้ กินกำลังหวานๆอะไรกับน้ำพริก
หาหน่อไม้ได้สมใจอยากได้ในปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะกำลังพอดีค่ะกินกัน2บ้านค่ะเราก็จะไปซื้อวัตถุดิบในการกินกับแก้มกินแกมควินแนม <laughs> นั่นแหละคู่กับหน่อไม้นะคะวันนี้ไปที่ห้างคาฟูกันค่ะห้างที่ปิดตำนานไปแล้วของเมืองไทยแต่ยังมีลมหายใจในฝรั่งเศสนะคะเก็บหน่อไม้เสร็จแล้วเราก็หาผักไปแก้มกินกับหน่อไม้กันเนาะอยากได้อะไรครับ
เราหาผักชีลาวค่ะผักชีลาวป่ะ
มีนะที่ห้างฝรั่งเศสน่ะ
กำละกี่บาทเอ่ย
กำละ40 บาท
อืม ใส่อ่อมอร่อยมาก
ใส่อ่อม เอาให้บ้านเจ๊กำหนึ่ง
เห็นไหม เดี๋ยวเลือกสวยๆก่อน มันไม่สวยละ นี่แหละเอาแค่นี้แหละอ่ะ
เดี๋ยวเอาถุงให้
ไม่ซื้อของลูกไม่ซื้อของ
ถุงกระดาษ
หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ถ้าเราปลูกครั้งเดียวอะเก็บได้นานถึง4-5 ปีเลยนะ
เฮ้ยหรออันนี้นะคะกำหนึ่ง3 ยูโรนะคะประมาณ120 บาท
จะมีป่ะเราไปกันเถอะหรอกินกับน้ำพริก
เอาหอยแม่หอยสังอะ
<laughs> เอา
นะคะนี่ก็จะเป็นโซนอาหารทะเล
แซลมอน แซลมอน9 ยูโรก็ประมาณ300 บาท
แล้วฉ่ำจากมหาสมุทรเลยนะ
เห็นเวลาคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็จะชอบซื้อเนื้อญี่ปุ่นมาย่างกินในห้องค่ะ ถ้าเกิดว่ามาฝรั่งเศสเราแนะนำให้ลองซื้อปลาแซลมอนสดๆในห้างหรือในตลาดสดก็ได้ค่ะ แล้วมาแล่หั่นกินในโรงแรมนะคะ พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาในกระเป๋าเดินทาง ฉ่ำมากค่ะ ปลาแซลมอนที่ฝรั่งเศส ราคาดีแล้วก็สดจากมหาสมุทรค่ะ
หยิบหอยสัง
นี่จ้า
เหลือกล่องสุดท้ายหรอ
ไม่เหลือ
เอามีอีกใช่ไหม
มันกล่องละเท่าไหร่ล่ะ6 ยูโรกล่องละ 6
6 4 24 240 บาท ไปนี่นะคะกุ้งเขาก็จะต้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีทั้งแบบแกะเปลือก
ไม่เหมือนใน กุ้งมีแล้วกุ้งมีแล้วในช่องเฟซ
กุ้งมีแล้วใช่ไหมโอเค เครื่องดื่มไหมหนูหาอะไรเย็นๆกินกัน
เออ
Inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
น้ำแข็งนะคะ
2 กิโล2 กิโลนี่ไง
ห่อหนึ่งประมาณ90 บาทอันนี้มันเป็นก้อนใหญ่แบบเหมือนน้ำแข็งใสอ่ะอันนี้เป็นแบบก้อนแบบ
กินยากซะเลย
unit หรือไม่ก็เป็นแบบน้ำแข็งป่น
ก้อนสวยๆนี่ไงนี่ไงก้อนสวย
เนี่ย เนี่ยห่อละ90นะจ๊ะน้ำแข็ง
ๆอันนี้แหละ
อันนี้นะคะเขาจะขายเป็นแบบซี่โครงหมูย่างสมุนไพรฝรั่งเนาะเดี๋ยววันนี้มีน้ำพริกมาให้น้องน้ำมนต์ชิมนะ น้ำพริกออกใหม่
ทั้งของอะไร
ของทานคำนึงเหมือนเดิม
โอ้อยากได้อยาก
นี่นะคะไอติมโมจิค่ะลูกละ1ยูโร40ซองทีมตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 50-60 บาทนะ
เราเอาไปแช่ช่องฟิตได้ไหมหรือเอาไปแช่แข็งกินเลย
แช่แข็งหรือแช่ช่องฟิตก็เหมือนกัน <laughs> นี่ก็มีรสมะม่วงวานิลา
ชอบมะม่วงเอาอันนี้อะไร
อันนี้ราสเบอร์รี่ช็อกโกแลต พิสตาชิโอกับน้ำผึ้งเกลือฮิมาลายันโอ้โห
สตรอเบอรี่ไม่มีใช่ไหม พี่จะเอารสอะไร
วานิลามาดากัสกา
แค่นี้แหละซอส
เดี๋ยวพี่เอาช็อกโกแลต
นะเอาใส่ลงไป
เอาใส่
เออ
แกมันอร่อยมาก
ตอนที่เราทำงานที่ร้านอาหารเกาหลีก็มีเสิร์ฟของหวานเป็นไอติมโมจิค่ะ เราดีใจมากถ้าเกิดลูกค้าสั่งไอติมโมจิ เพราะว่ามันเสิร์ฟง่ายแค่หยิบออกจากช่องแช่แข็ง แล้วก็วางบนจานปุ๊บปุ๊บจบ แต่ถ้าลูกค้าสั่งไอติมเนี่ยโอ๊ยตายละ กูต้องมาทะเลาะกับไอติมโคตรแข็งเลยแม่งเอ้ยอยากจะดึงปลั๊กตู้แช่แข็งออก <laughs> ไอติมโมจิขายดีค่ะ เพราะเราไปยุยงสาวเสิร์ฟว่าให้เชียร์ลูกค้าให้สั่งไอติมโมจิเป็นของหวานมันอร่อยนะคะ ถ้ายังไม่เคยกินลองกินดูนะคะ ไอติมกินที่ไหนก็ได้ค่ะ <laughs> มันเป็นแผน
คือรสชาติมันนะข้างนอกแป้งมันอะเปรียบเสมือนขนมเทียนขนมเข่งมันจะยืดยืดแล้วข้างในก็ไม่มีอะไรหรอกก็เป็นไอติมทั่วไปมันมาผสมกันน่ะมันได้ texture แบบความหนุบหนับอะแก ตายละตรุษจีนไหว้เจ้าปีนี้นะบอกอาม่าอาม่าไหนๆก็กวนแป้งทำขนมเทียนขนมเข่งแล้วอะเอาแป้งมาใส่ไอติมตรงกลางทำเป็นโมจิให้หนูด้วยได้ไหม
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คุณชมัยพรจะสาธิต
วิธีการปอกหน่อไม้
เราจะปอกแบบนี้ ปอกเลยจะเหมือนมะม่วงเลยค่ะ มีสองคมมีสองคมก็ซื้อมา
แล้วนอกจากปอกหน่อไม้แล้วปอกอะไรได้อีก
ก็ฝานมะละกอให้มันเป็นเส้นสับฝานสับปะรดได้
อ๋อโอเค
ปอกอ้อยได้
คืออะไรที่เปลือกหนาๆเนาะใช้อันนี้
ใช่
แล้วถ้าไม่มีอันเนี้ย
ไม่มีอันนี้ก็ปอกมีดธรรมดาแต่มันก็จะยากหน่อยใช่ไหม
จ้ะ ปื๊ดเลยครับ
เห็นไหม
นี่
มันก็จะง่ายๆหน่อย
แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนต้องเอาออก
อันที่มันแข็งๆมันเหนียวเอาออกเอาเหลือไว้อันที่เรากินได้ก็พออ่อนๆ
อืม
ใช่ไหม
ก็คือโคนมันเนาะ
ใช่มันโคนมันแข็งๆเอาออก เดี๋ยวต้มแล้วมันก็จะนิ่มลงกว่านี้ เนี่ยนี่แหละนี่แหละที่สวยค่ะ
อืมโอเค วิชาเกษตรวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนปอกหน่อไม้
ปอกไปเลย ใช่ ปอกก่อนแล้วก็เอาช่วงเนี้ยช่วงที่มันยังไม่ออกเอาสักนิดนึง ปอก
เอาคืออะไร
ปอกออก ปอกออกมา อ่า จนถึงตรงเนี้ยปอกออกเลยเออแล้วคราวนี้ก็หยิกออกเลย
อืม
หยิกออกเลยหยิกจนถึงตรงนี้เลยหยิกตรงนี้เลยหยิกข้างบนเลยมันจะได้ง่าย
อันนี้ก็ไม่เอาใช่ไหม
ตรงนี้ออก
อืม
ใช่
อืม
ค่ะ
ตูดมันก็ออกเนาะแข็งๆว่าตูดมันแข็งมาก โอเค อ่ะ ได้แล้วค่ะ
หวานหวานจากหน่อไม้ที่นี่ไม่ขมนะ
อืม
ต้มแค่20-15 นาทีก็กินได้แล้ว
ต้มใส่อะไรคะ
ต้มใส่กระทะก็ได้ใส่หม้อก็ได้
ใส่เกลือเปล่า หรือต้มซื่อ
อืม หนูต้มเฉยๆหนูไม่ใส่อะไรมันหวานนะหน่อไม้หวาน
ๆโอเค20 นาทีให้มันนุ่มเนาะ
ใช่
And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you.
น้ำพริกที่จะเอามาจิ้มน้ำจุ่มในวันนี้เป็นของยี่ห้อทานคำนึงของดีจากภาคตะวันออก ใครที่เคยกินน้ำพริกแล้วจูดๆนะคะ ลองทานน้ำพริกยี่ห้อนี้ดู เพราะว่าไม่เผ็ดมากเขาทำสะอาดค่ะ มีอย.ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูง ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สี ขออนุญาตเบิกหลักฐานนะคะ ขวดนี้น้ำพริกไข่ปูรสชาติเปรี้ยวนำเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะกุ้มก้ำกุ้มก้ำเพราะว่ามีเนื้อไข่ปูอยู่ค่ะ ต่อไปน้ำพริกปลาเค็มกลมกล่อม แปลว่ามันไม่ได้เค็มมากนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้รสชาติหวานนำนะ อัดแน่นไปด้วยเนื้อปลาอินทรีเค็มจากจันทบุรีเนี่ยสามารถดัดแปลงเอาไปทำเป็นข้าวผัดปลาเค็มเอยผัดผักคะน้าปลาเค็มได้เลยนะคะ แต่วันนี้ที่จะแนะนำเป็นน้ำพริกที่เพิ่งออกใหม่ค่ะ ชื่อว่ากุ้งฮิปเขากะปิ ใช้กะปิชั้นดีเมืองระยองผสมกับรสเปรี้ยวของมะอึก คำว่าฮิปคือการถนอมอาหารของชาวประมงที่นำสัตว์ทะเลมาเคี่ยวกับน้ำและน้ำตาลค่ะ น้ำพริกทานคำนึงมีขายที่ Shopee นะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าที่คอมเมนต์แรกนะคะ ราคาเนี่ยมีเริ่มตั้งแต่ 69 บาท จนไปถึง 200 กว่าบาทนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ
น้ำพริกกุ้งฮิป ฮิปแปลว่าสะโพกฮิป HIP ฮิป
น้ำพริก
น้ำพุก
น้ำพริกกุ้งสะโพก
เออ นี่เชื่อเลยนะ นี่เชื่อเนาะเราเล่น
เอาเหรอ
กุ้งฮิปอ่ะคือเวลาที่ชาวประมงอ่ะเขาไปจับปลาจับปูจับกุ้งมาได้ใช่ไหมมันก็จะมีกุ้งเล็กๆน้อยๆชาวประมงเขาก็จะเอากุ้งพวกนี้ไปเคี่ยวกับน้ำตาลอยู่บนเรือ แล้วก็กินเนี่ยเขาเรียกว่ากุ้งฮิป แล้วพอเรามาใส่กระป่งกะปิใส่พริกใส่กระเทียมเงี้ยมันก็จะกลายเป็นน้ำพริกกุ้ง
หิว ขออนุญาตใช้มือนะคะ
โอเค พี่ให้อนุญาต
หน่อไม้ต้ม นี่ไงที่บอกว่าอย่าตัดเยอะเพราะว่าเวลาต้มแล้วมันจะนุ่ม
อืม
น้ำพริกนะจ๊ะ อืม อืมอร่อยสามรส เหมือนมากเหมือนน้ำพริกกะปิบ้านเราแต่ว่ามันไม่เผ็ดจัด
นี่นะน้องน้ำมนต์ดูกุ้ง
ตัวโตมาก
เนาะนี่นะคะ กุ้งตัวบะเอฟ
กุ้งฮิป
กุ้งฮิป
ไม่ใช่กุ้งกุลาไม่ใช่กุ้งฝอยไม่ใช่กุ้ง
ไม่ใช่ lobster แฮชแท็กวันนี้คนไทยพูดไปเรื่อย
เอาอะไรมาจิ้มหอย
นี่ไง
<laughs> ไม่ใช่
มีไม้จิ้มฟันมา
มีไม้จิ้มลูกชิ้นอยู่ ในโลก
เราจะกินหอยสัง
นี่จ้ะ มีด แบบนี้เลยเคยแกะหอยจูบเหมือนบ้านเราไหม
นี่ อันนี้ตัวใหญ่ดึงมาได้เลยเราใช้ไม้นี่นะคะ นี่ กินคู่กับกุ้งตัวบะเอฟ
<laughs>
ตามด้วยหน่อไม้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรง
อืม นี่ผักสวนครัวปลูกเองจ้ะ
หยิบอะไรนะลูก
แกทำอร่อยเนาะ
ไข่
เออน้ำพริก
เนาะ
สองรสน่ะว่าอร่อยแล้วนะหนูชอบไอ้น้ำพริกปลาเค็มกลมกล่อมแต่ไอ้ถ้ากับซีฟู้ดนะต้องเออน้ำพริกไข่ปู ใช่ไหมเลิศอันนี้น้ำพริกกะปิแกทำอร่อยทุกรสอ่ะ
เนาะหมูคาฟูเขาจะย่างแบบใส่ออริกาโน่ ใส่ใบไทม์
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel.
เขาใส่อะไรนะมันนุ่มๆอะทำไมเราย่างแล้วมันแห้งเขาย่าง
น้ำยาปรับผ้านุ่ม หอมหอม อันนี้เรียกว่าอะไรนะหน่ออะไรนะขแขนงอะไรนะ
แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้บ้านเราชอบกินนะถ้าเอาไปหมกอ่ะเพราะว่ามันหอม หมกแหนงหน่อไม้เขามันจะหอม
เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง
มันนุ่มๆดี
มันติดอยู่ข้างใน
นี่ค่ะ ทำ เม็ด
อะไรอาราม
ใช่เอาไป
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วก็กลับบ้านค่ะ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างทางรถรางอยู่นะคะ ดังนั้นถนนมันก็จะขรุขระเป็นลูกรังหน่อยนะคะ คุณคำรณหว่างหวังศรี
ตะกี้เดินอยู่ค่ะ แล้วมีผู้หญิงเขาออกแมนแมนทอมทอมนะ แล้วเขาสะพายกระเป๋าลดโลกร้อนที่เป็นลายแบบสายลุ้งสายลุ้งแบบแจ๊ดเลยอ่ะทีนี้พอเขาเห็นเราใส่เสื้อ เสื้อ Pride สายรุ้งแบบเนี้ยเขาก็มองเราใหญ่แล้วก็อมยิ้มเว้ย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราที่มีชาวสีรุ้งยิ้มกุ้มกิ่มให้เราเนี่ย3ครั้งแล้วนะคะ เวลาที่เราใส่เสื้อตัวนี้ออกไปข้างนอกค่ะ แต่ก็ด้วยว่าเมืองที่เราอยู่ชาวสีรุ้งเยอะค่ะ เพราะว่ามีมหาลัยเยอะ แล้วก็เป็นเมืองแรกที่ทำการสมรสเพศเดียวกันค่ะ เราได้ทำคลิปไปเที่ยวงาน Pride ที่เมืองที่เราอยู่นี่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถรับชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ตอนจบคลิปนี้นะคะ
เขาก็มองเราใหญ่แล้วก็อมยิ้มเว้ย มีอยู่สองอย่างคือเขาคิดว่าเราเป็นดี้หรือคิดว่าเราเป็นสาวสองเพราะว่าฝรั่งอะถ้าเขาเห็นคนไทยอะเขาจะชอบคิดว่าเป็นสาวประเภทสองเป็นอะไรก็เป็นค่ะขอแค่เป็นคนสวยก็พอ <laughs> คิดไปคิดมาเว้ยถ้าอย่างนั้นอะสมมตินะว่าเราเป็นผู้ชายที่มีความหลากหลายทางเพศแอบซ่อนอยู่ในใจแล้วคนทั่วไปอะเขามองไม่รู้แล้วถ้าเราใส่เสื้อตัวเนี้ยมันก็เหมือนแบบ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ปะ เป็นการเปิดประตู Hello Welcome ให้รู้ว่า อ่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า วันนี้น้องผักบุ้งแกงอ่อมปีกไก่ใส่หน่อไม้สดๆเลย ไม่รู้ว่าจะสามารถสถาปนาตนเองว่าเป็นแกงอ่อมได้ไหม เพราะว่าเราไม่มีน้ำใบยะนางนะคะ นี่ ปีกไก่ปีกไก่นี่อีไก่ฝรั่งเศสเนี่ยนะเขาก็สารแหน่ชอบตัดหางออก คนฝรั่งเศสเขาไม่กินกันเนี่ยหางไก่อะหางไก่กินยังไงมีแต่กระดูก <laughs> ซี่โครงไก่มีแต่กระดูกกูยังแทะเลยค่ะเนี่ยเขาตัดออกหมดเลยนะ ดูดิน่ะ ไม่มีหางแหลมนะ ไม่มีปีกกินนารีนะ นี่จ้ะหน่อไม้
วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย Play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmare.